อ่ะในข้อ แปด ครับเขาบอกว่า px กำลังสองบวก qx บวก r เท่ากับศูนย์มีคำตอบเดียว มีคำตอบเป็นค่าค่าเดียว งั้นเอาไอ้เจ้าเนี่ยนะครับ เทียบฟอร์มกับ ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์ก่อน เทียบกันก่อนนะครับ ก็จะได้ a เป็น p จะได้ b เป็น q จะได้ c เป็น r นะ จากการที่มีคำตอบเดียวเนี่ย ถ้าคำตอบเดียวก็แปลว่า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ต้องเป็นไง ต้องเท่ากับศูนย์ใช่ป่ะเออเพราะฉะนั้นนะ จากเงื่อนไข b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ต้องเท่ากับศูนย์ แทนค่าครับ b คือตัว q a คือตัว p นะ c คือตัว r นะ ก็จะไปตรงกับช้อยงองูนะครับ ตรงกับช้อยงองู